สื่อการเรียนรู้ของ พว เป็นสื่อการเรียนรู้ Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนในยุคดิจิทัล ตอบโจทย์การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้เด็กไทยทุกคน เรียนดี มีความสุข และช่วยสร้างนวัตกรรมให้ผู้เรียนได้เป็นนวัตกรอีกด้วยนะครับ สื่อการเรียนรู้ของ พว มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ
หนังสือเรียนมีการปรับเนื้อหาที่ทันสมัย ถูกต้องเพิ่มกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พร้อมสื่อดิจิทัล คิว อาร์ Code ในเล่ม มีเนื้อหาครบถ้วนตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง มีการนำเสนอเนื้อหาด้วยอินโฟกราฟิก เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ เข้าใจง่าย เสนอแนวทางการจัดทำโครงงานสู่นวัตกรรม แบบฝึกหัดใช้ควบคู่กับหนังสือเรียน มีแบบฝึกพัฒนาทักษะอย่างหลากหลาย เน้นกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง เพิ่มเครื่องมือประเมินการเรียนรู้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning เน้นสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เรียนรู้ผ่านกระบวนการ gpas ไฟว์ steps ได้ความเข้าใจที่คงทน เกิดความรู้แท้หลังการปฏิบัติจริง ได้ความรู้ครบทุกมิติ เกิดสมรรถนะในการสร้างนวัตกรรม และยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้จริง คู่มือครูหนังสือเรียน จัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วย gpas ไฟว์ Step เน้นการคิดการปฏิบัติจริง สร้างความคิดรวบยอด เพิ่มใบงานและ Rubik เสริม คิว อาร์ Code และคลิปการสอนสำหรับครู คู่มือครูแบบฝึกหัด จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ของสมอง Brain Based Learning มีเฉลยอย่างละเอียดครบทุกข้อ คู่มือครูชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพิ่มกลวิธีการสอนแบบ Active Learning และมีเฉลยอย่างละเอียดทุกข้อ แผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Backward Design ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ gpas ไฟว์ Step ครบทุกหน่วยการเรียนรู้ ทุกรายชั่วโมง ทุกวิชา มีกิจกรรม Active Learning นำไปสู่การสร้างนวัตกรรม พร้อมเกณฑ์การประเมินตามสภาพจริง ด้วย Rubik's คิว อาร์ Code เตรียมความพร้อมก้าวสู่การเรียนรู้ยุคดิจิทัล ด้วยคลิปวิดีโอที่ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง พร้อมเนื้อหาการปฏิบัติจริง เหมาะสำหรับผู้เรียนทุกคน เพื่อเสริมความเข้าใจและสร้างความสนุกสนานในการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา PowerPoint สอนสนุก เรียนรู้แบบเจาะลึกใช้งานง่าย ลดภาระครูในการเตรียมสื่อการสอน เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน และเพิ่มความน่าสนใจด้วย Interactive สอนสนุกครบกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning ช่วยเติมเต็มสีสันให้การเรียนรู้ของทุกคน ไม่จำเจอีกต่อไป บทเรียนออนไลน์ เพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับแอนิเมชันเสริมความรู้ สะดวก เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา คลิปการสอนออนไลน์ สาธิตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการ gpas ไฟว์ steps ซึ่งครูผู้สอนสามารถใช้เป็นแนวทางพัฒนาการสอนของตนเองได้ หรือให้นักเรียนดูเพื่อเสริมการเรียนรู้ สร้างทักษะการคิด การปฏิบัติได้ทุกรายวิชา คลังข้อสอบ รวมข้อสอบปลายภาคทุกภาคเรียน เป็นเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนครบทุกกลุ่มสาระ ทุกระดับชั้น โครงงานสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรม แนวทางในการประยุกต์ใช้ความรู้ และกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ gpas ไฟว์ steps เพื่อยกระดับการเป็นนวัตกรสู่การพัฒนานวัตกรรม
และนี่ก็คือภาพรวมของสื่อการเรียนรู้ทั้งหมดของพว.ในระดับประถมศึกษา ที่คุณครูสามารถนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ห้องเรียน Active Learning สามารถพัฒนาและสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับโรงเรียนที่ยังไม่ได้เลือกใช้หนังสือเรียน หรือสื่อการเรียนรู้ของพว.ในปีการศึกษานี้ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดสื่อการเรียนการสอนใช้ได้ โดยสามารถติดต่อผ่านช่องทางฝ่ายขายในพื้นที่ หรือผ่านทางฝ่าย ไอ ที วิชาการของพว.นะครับ หากคุณครูท่านใดมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม แปด ศูนย์ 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 และช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ